เราจะเหนื่อยง่ายนะครับแล้วก็จะปวดเมื่อยเรื่องของกล้ามเนื้อจุดต่างๆนะครับผมอันนี้คือท่าขึ้นรถท่าแรกเลยนั่งให้สบายที่สุดนะครับ มาถึงทางตรงนะครับทางตรงทำไงครับ หมอบ หมอบเพื่ออะไรรู้ไหมครับ ผมว่าต้องคนรู้บ้างแหละข้างนอกมีหมอบไหมครับไม่มีนะพี่จินขี่หมอบไปข้างนอกไม่หมอบนะ นะครับหมอบเพื่อลดแรงลมมาปะทะนั่นเองนะครับผมเห็นไหมครับท่าหมอบอันนี้คือท่าท่าหมอบก็มีท่าหมอบที่ถูกต้องและท่าหมอบที่ผิดเช่นกันนะครับผมนี่คือท่าหมอบที่ถูกต้องนะครับเจ็บคองอเข่าตามองขนานไปข้างหน้าไปกับพื้นไม่ควรมองเพ่งไปจุดใดจุดหนึ่งนะครับนี่คือท่าหมอบที่ถูกต้อง นะครับขอท่าผิดหน่อยพี่ชิป ท่าผิด ยังไงครับนี่คือท่าที่ผิด นะครับ
ครับเพิ่มเติมนิดนึงนะครับอย่างอย่างที่เรื่องเรื่องสายตาที่เราจะมองนะฮะปกติเราจะมองที่ไอตัววัดรอบตรงนี้ใช่ไหมครับมอนิเตอร์ตรงนี้ซึ่งผมไม่อยากให้มองจุดมองของเราจุด mark เนี่ยควรมองไกลๆนะครับควรคือถ้าเราอยู่ตรงนี้คือควรมองเลยกำแพงไปอีกนะครับเพราะว่าเราอยู่บนความเร็วต่างๆเราสามารถเตรียมความพร้อมต่างๆในจุดจังหวะได้นะครับคือตรงวัดรอบเนี่ยไม่อยากให้ไปเพ่งเล็งเป็นเป็นจุดโฟกัสก็คือจะต้องมองไปด้านหน้าก็คือมองผ่านมองผ่านไปเลยนะครับแล้วก็ควรมองไกลๆด้วยคือจุดที่มองเนี่ยคือจุดที่ที่เราจะไปเช่นถ้ามาโค้งแรกเนี่ยปุ๊บสิ่งที่ต้องมองเลยคือจุดเบรกที่ที่ด้านซ้ายมือเดี๋ยวผมจะหลังจากที่แมนอธิบายเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวจะดูวิดีโอกันว่าในแต่ละโค้งเราขี่เกียร์อะไรเบรกตรงไหนลายยังไงนะครับเพิ่มเติม
ครับผมนะฮะก็อย่างที่พี่ฟิล์มบอกคือเราจะใช้แค่เป็นการเหลือบเหลือบมองแต่จะไม่เพ่งนะครับผม มาถึงจังหวะอ่านทางตรงนะครับเราก็บอกมามาถึงจังหวะที่หนึ่งจังหวะที่หนึ่งคือท่าเตรียมนะครับท่าเตรียมเราแค่ขยับทุกอย่างยังคงใช้เหมือนเดิมนะครับคันเร่งยังใช้เหมือนเดิมยังคงหมอบเหมือนเดิมแค่ขยับก้นเท่านั้นนะครับนี่คือจังหวะที่หนึ่งท่าเตรียมสมมติว่านี่สนามช้างโค้งขวาเอาละเอาซ้ายเลยอ่ะซ้ายก็แค่ ขยับมาข้างซ้ายนะครับแค่ครึ่งก้นทีนี้เราจะสังเกตตัวเราเองได้ไงว่าเราขยับแล้วนะครับ ให้เราสังเกตนะครับโทษทีนะครับให้ร่องก้นเราเนี่ยกับร่องเบาะร่องเบาะสันเบาะนะครับ ให้มันตรงกันนะครับนั่นเราก็จะรู้สึกแล้วว่าเราขยับมาแล้วนะครับแต่ถ้าไม่ถึงถ้าไม่ถึงหรือไม่มั่นใจนะครับผมแนะนำให้ค่อยๆขยับ ค่อยๆเพิ่มไปในแต่ละครั้งนะครับผมไม่จำเป็นต้องทีเดียวแล้วได้เลยนะครับค่อยๆค่อยๆเพิ่มไปนะครับจนกว่าเราจะมั่นใจนะครับนี่คือจังหวะที่หนึ่งทั้งซ้ายและขวาอภิชิตขยับขวาหน่อย เห็นไหมครับนี่คือท่าเตรียมเห็นไหมครับว่าเรายังคงมองอยู่สายตายังคงโฟกัสอยู่คันเร่งใช้อยู่ นะครับอันนี้แค่จังหวะที่หนึ่งนะครับขยับเตรียมทั้งซ้ายและขวานะครับขยับก่อนที่จะถึงจุดยกจุดเบรกนะครับฟังให้ดีนะครับจังหวะนี้มันจะมีห้าจังหวะฟังให้ดีนะนี่คือจังหวะที่หนึ่งคือท่าเตรียมก่อนที่จะเข้าโค้งนะครับมาถึงจังหวะที่สองอีกมาซ้ายหน่อย จังหวะที่สอง ยกคันเร่งเบรกและ change เกียร์เราก็ตั้งตัวขึ้นมาเห็นไหมครับว่า ท่าเตรียมเรายังคงอยู่ที่เดิม เรายังไม่เก็บสะโพกเข้ามานะครับท่าเตรียมเนี่ยเราจะเก็บเก็บท่าเตรียมเนี่ยเราจะใช้จนกว่าเราจะออกจากโค้งไปเลยนะครับจำไว้ให้แม่นเลยท่าเตรียมสำคัญมากนะครับ ท่าเตรียมเราคงอยู่ที่เดิม เปลี่ยนแปลงแค่เรายกคันเร่งเบรกและ change เกียร์แล้วก็ตั้งตัวขึ้นมานะครับ แล้วเห็นภาพไหมครับนะครับ ยกคันเร่งเบรกและ change เกียร์ ทีนี้ยกคันเร่งเบรกและ change เกียร์เนี่ยมันจะต้องมีจุดยกจุดเบรกจุด mark ของตัวเราเองนะครับที่สนามช้างเนี่ยก็จะมีก็จะมีอย่างเมื่อกี้ที่เปิดวิดีโอไปก็จะมีอ่าด้านซ้ายมือจะมีจุดยกจุดเบรกที่เป็น สองร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อย แล้วก็ห้าสิบเมตรนะครับอันนี้ผมไม่สามารถกำหนดได้ในแต่ละท่านนะครับเราอาจจะไปเลือกใช้เอาว่าเเราจะยกจะเบรกตรงไหนแต่ให้ผมแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่ๆยกสองร้อยก่อน ยกสองร้อยก่อนยกสองร้อยเพื่อเพื่อให้เราเนี่ยสามารถ control รถได้ นะครับ control รถเข้าไปในลายได้แล้วก็ใช้จังหวะห้าจังหวะนี้ได้ครบถ้วนนะครับส่วนเรื่องความเร็วเนี่ยยังไม่ต้องไปกังวลเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราได้จังหวะห้าจังหวะเนี่ยความเร็วจะตามมาเองโดยอัตโนมัติเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเรายังคุมจังหวะไม่ได้เรายังไม่มีจุดยกจุดเบรก หรือว่าจุดที่เราจะต้องใช้คันเร่งเนี่ยแน่นอนครับว่าเราเข้าไปเร็วๆเนี่ยเราก็ต้องเบรกพอเบรกเยอะๆหน้าก็จะพับก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ นะครับนี่คือจังหวะที่สองนะครับยกคันเร่งเบรกและ change เกียร์ก็ตั้งตัวขึ้นมานะครับ ทีนี้ มีใครใช้รถที่ไม่มี slipper clutch บ้างครับ ใช้รถรุ่นไหนครับ
ที่มีพันร้อยครับ
ซีวิค
อ๋อเคยวันนี้สองร้อย
สองห้าศูนย์น่าจะมีแล้วมั้งตัวใหม่ใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นเป็นปีใหม่แล้วใช่ไหมครับอ่าเป็นปีใหม่แล้วก็จะมีสำหรับ ทีนี้การใช้คลัตช์เนี่ยก็จะมีรถที่เป็นอ่ามี slipper clutch กับไม่มี slipper clutch นะครับถ้ามี slipper clutch แน่นอนครับส่วนส่วนมากเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าเวลา change เกียร์ก็สามารถที่จะทิ้งคลัตช์และปล่อยคลัตช์ได้เลยนะครับแต่ รถที่ไม่มี slipper clutch เป็นคลัตช์ manual ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับแนะนำวิธีนะครับในการ change เกียร์นะครับเราจะใช้ ใช้คลัตช์หนึ่งครั้งต่อการ change เกียร์หนึ่งหนนะครับเช่นอ่าพี่ชิปใช้ดูนะนะครับจะใช้เป็นจังหวะตึงตึงตึงนะครับซับคลัตช์ไว้ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเราจะไม่ทิ้งคลัตช์ นะครับถ้าทิ้งคลัตช์เป็นไงครับ นะครับอาการอาการมันจะไปลงที่ล้อหลังพอลงที่ล้อหลังหลังมันจะเลื้อยหลังมันจะส่ายนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะ control รถเข้าไปในลายได้แม่นยำ นะครับเราไม่สามารถที่จะคุมความเร็วได้นะครับเพราะฉะนั้น ในการ change เกียร์นะครับแต่ละครั้งอ่าพี่จิ๊บ หนึ่งเกียร์คลัตช์หนึ่งครั้งนะครับแล้วสับสับคลัตช์ไว้ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกเกียร์นะครับทุกเกียร์ทุกครั้งในเวลาที่ใช้นะครับนะครับไม่ควรทิ้งคลัตช์ไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเป็น slipper clutch เรา change ตึ้งตึ้งตึ้งแล้วก็ปล่อยได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งไม่ไม่ควร change รวบ ถ้าเรา change รวบปล่อยเนี่ยปึ้ง เป็นไงครับโอ้หลังนี่ขวางอาจจะ high side ได้เลยนะครับผมเพราะนั้นทำให้เป็นจังหวะนะครับแล้วก็ให้กระชับที่สุดในการ change เกียร์นะครับผมยิ่งเรามีความเร็วเยอะเท่าไหร่นะครับเราก็ต้องทุกอย่างต้องทำให้กระชับมากขึ้นเท่านั้นนะครับอันนี้คือจังหวะที่สองการ change เกียร์ทีนี้มาถึงเรื่องของเบรกนะครับเบรกพี่ๆบางท่านยังยังคงหลายๆท่านนี่ยังแบบติดขี่ข้างนอกใช้เบรกสี่นิ้วอยู่นะครับแต่ผมแนะนำให้ใช้แค่สองนิ้วนะครับใช้สองนิ้วเนี่ยเราสามารถยืด control เรื่องของน้ำหนักเบรกได้ง่ายขึ้น นะครับแล้วนิ้วสามนิ้วที่เหลือเนี่ยเรายังล็อกที่ handlebar ได้นะครับถ้าเราใช้ใช้สี่นิ้วเนี่ยเวลาที่รถเกิดอาการสะบัดหรือว่าตกหลุมหรือว่ามีเหตุทำให้รถเสียอาการเนี่ยนะครับนิ้วเดียวเนี่ยไม่สามารถล็อกได้ในขณะที่เราเอียงอยู่นะครับผมแนะนำให้ใช้สองนิ้วนะครับล็อกนิ้วที่เหลือเนี่ยยังสามารถ control หรือว่าคุมรถได้นะครับในการใช้เบรกเบรก เบรกนะครับ เบรกใช้แบบ ผมจะแนะนำไงคือเบรกมาถึงปุ๊บจุดยกจุดเบรกเนี่ยเราไม่ควรที่จะแบบตะคุบเบรกคือแบบปั้งหนักๆเลยถ้าคนไม่เคยใช้นะครับผมแนะนำให้ใช้แบบเบรกดึงค่อยๆดึงเข้ามานะครับดึงเข้ามาปุ๊บแล้วก็ใช้น้ำหนักให้เยอะนะครับไม่ควรแบบไป ล็อกทีเดียวเลยนะครับดึง ดึงนะครับค่อยๆดึงเบรกปุ๊บแล้วก็ใช้น้ำหนักให้เยอะที่สุดแล้วก็ค่อยๆคลายเบรกนะครับวิธีเบรกนะครับสำหรับ สำหรับกลุ่ม rookie นะครับมือใหม่ๆนะครับแต่ถ้าพวกพี่ๆที่เคยฝึกซ้อมหรือเคยใช้อยู่แล้วนะก็ใช้ตามที่ที่เราเคยชินที่เราเคยฝึกซ้อมมาอยู่แล้วได้นะครับส่วนพี่ๆลูกกลุ่ม rookie เนี่ยเดี๋ยวเราค่อย up scale ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมแนะนำแบบนี้ก่อนในการใช้เบรกนะครับ เบรกหน้าเบรกหลัง ใช้เท่ากันไหมครับ เท่ากันไหมครับ ไม่เท่าเบรกมีกี่เบรกครับ เบรกหน้ากับเบรกหลัง <laughs> โอเคครับมันไม่แปลกนะครับเบรกหน้าเบรกหลังอ่ะมันก็ถูกอยู่แล้วแต่ทีเนี้ย รถเนี่ยมันจะมีสามเบรกนะครับ หนึ่งคือเบรกหน้า สองคือเบรกหลังสามคือ engine brake ใช่ครับทีเนี้ยเราจะใช้ทั้งสามเบรกเลยในการขี่รถใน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 สนามนะครับ engine brake เกิดจากอะไร engine brake ก็เกิดจากการ change เกียร์และที่เรา control คลัตช์นั่นเองเราสับเราอยากจะให้ engine brake เยอะเราก็สับคลัตช์ให้ น้อยลงนะครับแต่จะให้ engine brake น้อยเราก็สับคลัตช์ให้มากขึ้น นะครับสำหรับรถที่ไม่มี slipper ที่ไม่มี slipper clutch นะครับนะครับ มาอยู่ที่เรา control คลัตช์การใช้ engine brake นะครับเราจะใช้เบรกหน้า มากกว่าเบรกหลังเบรกหลังเราจะใช้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เบรกหลังอ่าเบรกหน้าเราจะใช้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เบรกหลังเราใช้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือให้มันกระจายเป็น engine brake ไป นะครับผมและนี่คือเบรก สามเบรกนะครับต่อมาเป็นจังหวะที่ สาม จังหวะที่สามยังไงพี่ จังหวะที่สามปล่อยเบรกไหลเข้าลายทีนี้การปล่อยเบรกไหลเข้าลายเนี่ยสำคัญมากนะครับจังหวะที่สามก็สำคัญจริงๆสำคัญทุกจังทุกจังหวะแต่ว่าจังหวะที่สามเนี่ยมันจะมี detail ค่อนข้างเยอะนะครับจังหวะที่สามเนี่ยหรือว่าสาวว่าเนี่ยคือแบบเราห้อยตัวลงมาเลยนะครับใช้ balance ตัวทิ้งตัวลงมาเลยสำหรับพี่ๆ rookie นะครับสังเกตให้ดีนะครับ ทิ้งตัวลงมาเลยนะครับ นี่คือท่าทางที่ถูกต้องนะครับการในการทิ้งตัวทีนี้ก็จะมีท่าที่ผิดเหมือนกันมีหลายท่านนะครับถามถามว่าพี่ผมอยากเข่าติดพื้นมากเลยทำไงดีนะครับแต่ว่าผมไปลองมาแล้วก็ติดเหมือนกันนะครับแต่เกือบติดทั้งตัวเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูท่าที่ผิดกันเอาเช็คไหมเป็นไงครับ อันนี้ได้ไหมครับได้นะก็ติดเหมือนกันนะแต่มีโอกาสติดทั้งตัวเหมือนกันนะครับอีกท่านึงครับชิดหัวไหล่อย่างเดียวเลย ไม่อันนี้ได้ไหมก็ได้นะครับอันนี้ก็ได้นะ ถามว่าได้ไหมได้นะแต่ก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับ แน่นอนครับว่าเราจะต้องใช้ balance ตัวทั้งซ้ายและขวานะครับหัวไหล่และสะโพกต้องมาพร้อมกันทั้งซ้ายและขวา ในการใช้ balance ตัวนะครับอ่ะพี่เช็คขยับให้ดูหน่อยครับ มาครับเตรียมเดี๋ยวเร่งเบรก change เกียร์นะครับอ่ามาแล้วซ้ายขวาครับ นะครับทั้งซ้ายและขวาเห็นสังเกตนะครับว่าทั้งหัวไหล่และสะโพกเนี่ยจะต้องไปพร้อมๆกัน นะฮะทั้งซ้ายและขวา นี่ไงครับหลายท่านอาจจะคิดว่าเอ้ยผมก็ใช้แล้วแต่ว่าทำไมหัวไหล่ไม่ลงนะครับให้สังเกตที่ท่อนแขนเรานะครับว่าเวลาที่เราเลี้ยวมาเนี่ยปุ๊บท่อนแขนเราเนี่ยตึงเกินไปหรือเปล่านะครับหัวไหล่จึงไม่ลงนะครับให้สังเกตที่ท่อนแขนเราให้ดีนะครับเห็นไหมครับว่าเราเลี้ยวใช้ balance ตัวโอ้โหเราโหนลงมาเยอะเลยแต่ว่าท่อนแขนเราไม่งอ หัวไหล่ก็ไม่ลง นะครับให้เรานะครับงอท่อนแขนมาปุ๊บหัวไหล่เราก็ลงแล้ว ง่ายๆเลยนะครับถ้าให้ให้ให้เราสังเกตด้วยตัวเราเองง่ายๆนะครับผม อันนี้คือจังหวะที่สามจังหวะที่สามหัวห้อยลงมาเลยนี่เนี่ยเป็นยังไงครับ นี่คือปล่อยเบรกไหลเข้าลายนะครับทีนี้ในการวางเท้าเนี่ย นะครับอ่ะพี่ชิในการวางเท้านะครับ ปกติเราก็จะวางอ่าเต็มเท้าธรรมดาเวลาขี่รถข้างนอกใช่ไหมครับ นะครับ ในการวางเท้าเมื่อเรา change เกียร์เสร็จสมมุติว่าเราเลี้ยวซ้ายเนี่ยเราเมื่อเรา change เกียร์เสร็จนะครับให้เรา สไลด์เท้ากลับมาด้านหลังใช้ปลายเท้ากดไปที่พักเท้านะครับแบบนี้นะครับ นะครับ เราเราจะไม่วางเต็มเท้าเพราะถ้าวางเต็มเท้าเนี่ยแน่นอนเวลาที่เราเลี้ยวเข้าไปในโค้งเนี่ย มันไม่ใช่หัวเข่าที่จะติดพื้นก่อนนะครับมันจะเป็นปลายเท้าที่ติดพื้นก่อนพอปลายเท้าติดพื้นเนี่ย เราไม่สามารถที่จะ ใช้หัวเข่าเนี่ยลงมาได้อีกเพราะว่า เพราะว่าปลายเท้าติดลงไปแล้วเนี่ยปุ๊บ เราไม่สามารถทิ้งตัวลงมาได้อีกละมันจะฝืนมันจะเกร็งมันจะเหมือนไม่ธรรมชาติอะนะครับให้เราสไลด์ปลายเท้ากลับมา ไว้ด้านหลังนะครับอันนี้สำคัญนะครับเรื่องการวางเท้าสำคัญมากนะครับลอง อันนี้ให้ดีทีนี้ข้างนู้นเราจะวางยังไงเดี๋ยวผมทำให้ดูพี่เลี้ยวขวาหน่อย สมมติเราเลี้ยวขวา เห็นไหมครับ เท้าข้างซ้ายเราก็วางอย่างนี้นะครับแล้วก็ท่อนขาของเราเนี่ยจะแนบไปกับตัวรถนะครับหัวเข่าจะกดไปที่ถัง โดยอัตโนมัติเลยนะครับถ้าเลี้ยวเราเลี้ยวซ้ายข้างขวาก็จะแนบไปกับตัวรถหัวเข่าก็จะกดไปที่ถังเช่นกัน นะครับพี่จิ๊บขยับให้ดูหน่อย เห็นไหมครับ นี่ นะครับทีนี้ในการย้ายตัวเนี่ยนะครับผมแนะนำให้ยก ยกก้นเบาๆบนเบาะไม่ควรที่แบบใช้แบบใช้ลูดไปกระเบาะนึกออกไหมครับไม่ควรใช้ก้นแบบลูดไปกระเบาะถ้าเราใช้ก้นลูดไปกระเบาะเนี่ยแน่นอนครับเวลาเราลูดไปปุ๊บสังเกตไหมครับเวลาเราลูดไปปุ๊บรถจะมีอาการ นะครับเหมือนเราสร้างอาการให้รถอ่ะนะครับทีนี้เราจะลดอ่าเราจะลดช่องว่างตรงนั้นไปนะครับไม่ให้มันเกิดไม่ให้ไม่ให้มันเกิดอาการในขณะที่เราเลี้ยวหรือว่าขับขี่อยู่นะครับเราจะใช้ยกก้นเบาๆอ่ะพี่ชิป เห็นไหมครับเราจะยกก้นเบาๆเวลาย้ายตัวบนเบาะเราจะไม่รูดไปกับเบาะยิ่งเป็นชุดหนังกระเบาะเราด้วยเนี่ยเบาะหนังกับหนังนะครับเวลาเราดึงไปปุ๊บโหทีนี้ลดอาการเยอะเลยหรือว่ามันจะแบบเวลาเราเลี้ยวไปปุ๊บ จะรู้สึกว่ามันวูบลงไปเลย นะครับ ย้ายก้นเบาๆบนเบาะนะครับผม อ่านี่นะครับ ทีนี้เรื่องการใช้สายตา นะครับการใช้สายตาเนี่ยหนึ่งโค้งเราจะใช้สายตาสามจังหวะ นะครับสายตาสำคัญขี่รถในสนามสายตาเป็นตัว control สายตาเป็นตัวกำหนด ทั้งหมดเส้นทางที่เราจะไปนะครับ แน่นอนครับว่าถ้าเราขี่รถ ข้างนอกเนี่ยเราจะไปไหนก็แค่หักคอเลี้ยวไปนะครับแต่ในสนามไม่ใช่สนามจะใช้เป็นแรงเหวี่ยงนะครับเพราะนั้นเราจะใช้สายตาเป็นตัว control นะครับสายตาจังหวะแรกนะครับก่อนเข้าโค้งก็คือ จุดยกจุดเบรกที่เรากำหนดไว้ นะครับจุดยกจุดเบรกที่เรากำหนดไว้คือ control จุดจุด control สายตาที่หนึ่งนะครับสายตาที่สองนะครับสายตาเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนให้ไวนะครับเมื่อรถมาถึงมาใกล้ถึงนะครับจุดยกจุดเบรกแล้วเนี่ยปุ๊บ สายตาที่สองเนี่ยเราจะต้องมองไปจุดกึ่งกึ่งกลางของโค้งด้านในของโค้งเลย นะครับ เมื่อรถ control ไปถึงจุดกึ่งกึ่งกลางของโค้งด้านในของโค้งแล้วเนี่ยนะครับให้เราเปลี่ยนสายตา นะครับสายตาที่สามนะครับมองไปไกลๆเลยนะครับมองในทางที่เราจะไปมองไปไกลๆเลยนะครับห้ามมองออกข้างนอกเด็ดขาดถ้ามองออกข้างนอกเนี่ยรถก็จะไปตามสายตาเรานะครับแต่ถ้าเรามองใกล้มองที่พื้นเนี่ยนะครับเราจะไม่เห็นทางข้างหน้าเราก็ไม่กล้าใช้คันเร่งไม่กล้าเปิดคันเร่งทีนี้ความเร็วเราก็จะไม่มี นึกออกไหมครับอ่าให้เรามองไปไกลเลยพอมองไปไกลเนี่ยเราจะเห็นว่าทางข้างหน้ามันเคลียร์ทางข้างหน้าโล่งเราก็กล้าใช้คันเร่งกล้าเปิดคันเร่งถูกไหมครับแต่ถ้าเรามองที่พื้นเนี่ยมองใกล้ๆอย่างเงี้ย เราก็ไม่กล้าเปิดคันเร่งหรอกเพราะเราไม่เห็นทางข้างหน้าว่ามันเกิดอะไรขึ้นถูกไหมครับอันนั้นอันนี้อันนี้เป็นทริคเลยนะครับนะครับหลายๆท่านเนี่ยมองที่พื้นพอมองที่พื้นปุ๊บเวลาเปิดก็ไม่กล้าเปิดอาจจะเปิดแหละแต่ว่าน้ำหนักคันเร่งก็ใช้ได้น้อยนะครับไม่สามารถที่จะเพิ่มเพิ่มน้ำหนักคันเร่งได้เร็วขึ้นนะครับในการใช้คันเร่งเนี่ยเราจะใช้จากน้อยไปหามาก นะครับนอกจากพี่ๆที่เคยฝึกซ้อมอยู่แล้วเขาอาจจะใช้สามสิบ ห้าสิบอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่พี่พี่พี่ rookie คนที่มาใหม่ๆเนี่ยผมแนะนำนะครับให้ใช้ สิบ สิบห้า ยี่สิบ สามสิบไปจนจนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เร็วที่สุดนะครับในการเปิดแรกก็ต้องเป็นห้าสิบ สิบห้าอย่างเงี้ยขึ้นไปนะครับไม่ควรใช้ทีเดียวแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอันนี้เราจะทำได้ไหมทำได้นอกจาก เราฝึกซ้อมจนเกิดความเคยชินแล้วเรา control มันได้แล้วเราคุมได้แล้วอันนี้ใช้ได้นะครับแต่ถ้ามาขี่ใหม่ๆแนะนำนะครับให้เปิดอ่าสิบ สิบห้า ยี่สิบไปจนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เร็วที่สุดนะครับผมในการใช้คันเร่ง อ่าจังหวะที่สามมันมีรายละเอียดเยอะนะครับมันผมถึงบอกว่าจังหวะที่สามมันมันค่อนข้างมี detail ค่อนข้างสำคัญนะครับมาถึงจังหวะที่สี่จังหวะที่สี่เนี่ยก็คือเดินคันเร่งออกจากโค้งทีนี้ในการเดินคันเร่งเนี่ย หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าเดินคันเร่งเปิดตรงไหน เปิดคันเร่งตรงไหนนะครับเปิดคันเร่งนะครับก็คือจุดกึ่งกลางของโค้ง แทบจะทุกโค้งเลยนะครับจุดกึ่งกลางของโค้ง เรา control รถเข้าไปในกลางโค้งแล้วเนี่ยปุ๊บ รถจะเริ่มหมดแรงจากแรงเหวี่ยงที่เราสร้างมานะครับรถจะเริ่มหมดแรงพอรถเริ่มหมดแรงเนี่ยเราต้องเปิดแล้ว ต้องเปิดคันเร่งแล้วนะครับเปิดคันเร่งออกไป นะฮะถ้าเราไม่เปิดคันเร่ง รถจะผุบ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 เข้ามาด้านในของโค้งแล้วจังหวะที่ห้ามันจะไม่เกิดผมกำลังจะบอกว่าถ้าเรา control รถเข้ามาในลายนะครับมีความเร็วพอประมาณที่เราคุมได้ control ได้นะครับใช้คันเร่งถูกต้องจังหวะที่ห้าเนี่ยบานออกจากโค้งเนี่ยจะเป็นอัตโนมัติเลย ก็จะเป็นด้วยแรงด้วยด้วยแรงเหวี่ยงของตัวรถที่เราสร้างมาเนี่ยจะเป็นอัตโนมัติเลยคือจังหวะที่ห้าบานออกจากโค้งแต่ถ้า เราทำมาสี่จังหวะถูกต้องแล้ว แต่ว่าไม่บานออกจากโค้งแสดงว่าขาเข้าที่เราใช้ความเร็วมายังคงน้อยไปและจุดที่ใช้คันเร่งหรือเปิดคันเร่งเนี่ยอาจจะยังไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็มีเรื่องของลายเราอาจจะเอ่อเราอาจจะเหมือนเข้าแบบแบบ แคบไปกว้างไปอะไรอย่างนี้มันก็ต้องมีมีมีความสมดุลกันด้วยนะครับผมจังหวะที่สี่ก็คือเดินคันเร่งออกจากโค้ง นะครับและจังหวะที่ห้าบานออกจากโค้งจะเป็นอัตโนมัติของเขาเองเลยด้วยแรงเหวี่ยง นะครับนี่คือห้าจังหวะการขับขี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาทวนกันหนึ่งรอบอ่ะพี่ชิป มาถึงทางตรงเลยครับมอบเลยมาถึงจังหวะที่หนึ่งครับ จังหวะที่หนึ่งพี่ชิปเตรียม นะครับเตรียมมาปุ๊บพอถึงจุด mark แล้วอ่ะยกคันเร่งเบรกและ change เกียร์ นะครับ จังหวะอ่าจังหวะที่จังหวะที่สามปล่อยเบรกไหลเข้าลาย จังหวะที่สี่เดินคันเร่งออกจากโค้งแล้วจังหวะที่ห้าเนี่ยถ้าเราทำสี่จังหวะถูกต้องจังหวะที่ห้าจะเป็นอัตโนมัติ นะครับจะเป็น auto เลยจะเป็นอัตโนมัติของตัวเขาเองเลยด้วยแรงเหวี่ยงที่เราสร้างมานะครับ มีพี่ท่านใดไม่เข้าใจตรงไหนไหมครับ นะครับ ตอนนี้เราอาจจะยังไม่เห็นภาพแต่ถ้าเราลงไปขี่ปุ๊บแล้วเรามามานั่งปรับมานั่งคุยกันอีกทีเนี่ยพี่ๆจะออกเลยอ๋อมันต้องเป็นประมาณนี้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราลงไปปรับกันอีกทีส่วนพี่ๆใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะมี station ข้างหลังใช่ไหมฟิล์ม
ใช่ครับตอนนี้เนี่ยทางทางทีมโค้ชเนี่ยได้ได้วางรูปแบบสนามไว้สำหรับคนที่มาใหม่หรือคนที่อยากจะทบทวนเรื่องของเอ่อท่าทางการขับขี่ที่พี่แมนแนะนำไปเมื่อสักครู่เนี่ยสามารถไปทดลองได้นะครับก็จะมีผมอยู่ตรงนั้นก็คือจะมีรถให้ด้วยก็พี่ก็เตรียมแค่อุปกรณ์อย่างหมวกกันน็อกเอ่อถ้าใครอยากจะใส่ชุดมาใส่มาได้ก็ดีครับเพราะว่าในสนามอ่ะมันมันต้องใส่ชุดแข่งเหมือนกันนะครับก็จะได้มาทดลองทดสอบเลยบอกว่าตรงนี้เหนื่อยมากนะครับเหนื่อยกว่าขี่ในสนามเยอะเพราะว่าเราจะเลี้ยวกันอย่างเดียวเราจะไม่มีทางตรงเท่าไหร่เราจะขยับตัวในจังหวะที่อ่ะขยับซ้ายขยับขวาเราทำยังไงจากจังหวะตรงนี้แหละนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของท่าทางการ balance รถมากกว่าในการที่จะเข้าโค้งการใช้เบรกแล้วก็เลี้ยวแบบนี้นะครับที่จะมาแนะนำเพราะว่าค่อนข้างสำคัญมากเลยนะครับในเรื่องของท่าทางการขับขี่ที่พี่แมนอธิบายไปคือ ทำไมถึงให้ความสำคัญเพราะว่าเราไปอยู่ในสนามเนี่ยมันไม่ได้มานั่งนับจังหวะแบบนี้นะครับคือมันอยู่กับความเร็วทางตรงเรามาสองร้อยกว่าอย่างเงี้ยเราจะมานั่งนับจังหวะเราจะมาหาจุดเบรกแบบนี้มันไม่ทันก็เลยจะมาแนะนำให้ละเอียดนิดนึงอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับเพื่อที่จะได้เข้าใจจริงๆพอเราเข้าใจจังหวะอ่ะอย่างอย่างอย่างปลายเท้าเนี่ยอย่างปกติบางคนเหยียบเต็มเท้าแล้วทำไมเรากางเข่าไม่ได้เพราะว่าเราเหยียบเต็มเท้าถ้าเราเหยียบเต็มเท้าเนี่ยมันจะกางไม่ได้นะครับแต่ถ้าเราใช้ปลายเท้าปุ๊บเนี่ยเราสามารถแบะขาออกได้ ตรงนี้ครับคืออ่ะแล้วเราจะขยับตอนไหน ใครรู้บ้างไหมครับว่าเราจะขยับปลายเท้าตอนไหนอย่างอย่างข้าง ข้างข้างซ้ายแบบนี้อ่ะเราเชนเกียร์เสร็จเราขยับมาได้แต่บางคนใช้เบรกหลังหรือเปล่าต้องต้องคอยสังเกตด้วยนะครับอย่าง เวลาเข้าเกียร์เสร็จอ่ะเดี๋ยวให้พี่ชิดทำให้ดูเวลาเราลดเกียร์ลงหรือว่าเราเรียก change เกียร์เนี่ยเราจะค่อยๆทำเราอย่าไปรวบเกียร์นะครับ จะค่อยๆงัดเกียร์แล้วปลายเท้าเนี่ยเราจะเหยียบอยู่ประมาณนี้ถ้าเหยียบเต็มเท้าถ้าเหยียบเต็มเท้าเนี่ยเราจะกางเข่าไม่ได้ตัวเราจะลงไม่ได้นะครับถ้าเราเหยียบด้วยปลายเท้าเนี่ยปุ๊บ ตัวเราจะโหนลงมาได้นะครับมันเป็น เรื่องของ กล้ามเนื้อที่ถ้าเราขยับเพิ่มนิดนึงใส่ตรงนี้ไปหน่อยนึงมันก็จะทำให้เราเนี่ย มั่นใจขี่ได้ง่ายขึ้นอันนี้มันจะเป็นแบบจุดเล็กๆของแต่ละคนที่ต้องไปหานะครับว่าท่าทางแบบนี้ผมขี่ถนัด เรื่องความเร็วอาจจะมาทีหลังแต่ว่าขอให้ท่าทางตำแหน่งให้มันถูกต้องตามที่โค้ชแนะนำเนี่ยก็จะทำให้ขี่เข้าโค้งความเร็วได้เร็วยิ่งขึ้นด้วยครับ
นะครับเดี๋ยวเราเปิดมีเปิดวิดีโอใช่ไหม
ครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเปิดวิดีโอตัว ขับขี่ให้ดูนะครับก็จะเป็นในแต่ละโค้งก็อยากจะให้โฟกัสแค่แค่เรื่องของ จุดเบรกนะครับแล้วก็เกียร์แล้วก็ลายต่างๆที่จะเอ่อบอกพี่ๆในแต่ละโค้งนะครับขอบคุณพี่แมนครับ
ขอบคุณครับ
มันไปไหนกันหมดเนี่ย